ครับสวัสดีครับตอนนี้อ่าผมก็อยู่กับเบิ้มนะครับ วันนี้เราเราจะไปเมียนมาพลาซ่านะครับตอนนี้เราขึ้นสายหกสิบเนอะจากดาโกเซกันนะครับ อ่าเราจะไปกันกินไอศครีมของ อ่าไป่ ทาคนนะครับ สิงคโปร์ไอศครีมแซนด์วิชนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตว่าตอนนี้ที่ร้านไป่ ทาคนเนี่ยมีไอศครีมอะไรใหม่ๆออกมาหรือเปล่าและ เผื่อบุ๊กนะครับเผื่อเจอน้องไป่ที่นู่นก็ได้เพราะว่าช่วงนี้สิ้นเดือนครับเขาอาจจะมาเรื่องมาเช็คสต็อกจ่ายเงินเดือนพนักงานหรือเปล่าอันนี้เป็นความหวังเล็กๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอ่าไอศครีมสิงคโปร์แซนด์วิชนะครับของน้องไป่ ทาคนครับโอเคครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ลงรถเมล์สายหกสิบแล้วนะตรง ใกล้ๆกับทะเลสาบอินยานะครับเดี๋ยวเราจะ เดินทางไปที่ ไอศครีมนะไอศครีมของไป่ ทาคนนะครับ เดี๋ยวช่วงเดินผ่านเนี่ยมันจะผ่านทะเลสาบอินยาเดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศว่าทะเลสาบอินยาเป็นไงบ้างโอเคครับ อันนี้เป็น แพนด้าฟู้ดนะ ก็คือในเมืองย่างกุ้งเนี่ยเขาห้ามมอเตอร์ไซค์นะครับไอ้เดลิเวอรี่ไม่ว่าจะ Grab หรือแพนด้าเนี่ย ขี่จักรยานอย่างเดียว ป่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในสวนของทะเลสาบอินยาหน่อยเป็นไง ครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะเป็นวันหยุดนะก็ จะมีแบบชาวพม่านะเขาก็มานั่งนะหลบร้อนกันช่วงนี้โอ้โหร้อนนะ วันนี้วันที่สองเมษาผมว่าตอนนี้สามสิบกว่าๆแหละแต่ยังกุ้งร้อนมาก แต่พอพออยู่ใต้ต้นไม้ก็เย็นนะเย็นสบายดี เนี่ย เนี่ยเบิ้ม อันนี้เขาจะมีกฎของ park นะนะ park rule นะสิ่งที่ห้ามนะครับที่จะเข้ามาในพื้นที่เนี้ย เขาก็ห้ามเอาเหล้าเข้ามากินเปิดเพลงเสียงดังสุนัขเขาก็ไม่ให้เอาเข้ามาเดินนะสุนัขเพราะว่าจะ อ่าปัสสาวะหรือถ่ายทำให้เกิดความสกปรกนะ เดี๋ยวเราไปไปดูตรงนู้นหน่อยแล้วกันนะก่อนที่จะไปกินไอศครีมกันไหนๆเรามาแล้วเก็บบรรยากาศตรงทะเลสาบอินยาหน่อย อ่าบอกบอกอย่างนึงครับในเมืองย่างกุ้งเนี่ย สวนสาธารณะเขาค่อนข้างเยอะมากนะครับ ในทุกๆเมืองเขาอะไอ้ทุกๆเขตอะในย่างกุ้งเนี่ย เขาจะมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะถือว่าเป็นปอดของเมืองเขาเลยนะถือว่าโอเคนะผมว่า ไม่น่าทำเป็นนกเยอะมากในเมืองย่างกุ้ง ครับ ต้นไม้ใหญ่ๆในย่างกุ้งนะเราจะเห็นอยู่ทั่วๆไปเลยนะไม่ว่าจะในสวนสาธารณะหรือว่าตามข้างทางเขานะเขาจะค่อนข้างรักษาต้นไม้ใหญ่ๆเขาไว้ค่อนข้างค่อนข้างมากเลยนะเนี่ยดูต้นข้างหน้านี่ใหญ่มากนะ นี่เห็นไหมครับต้นไม้ใหญ่มากนะ เดี๋ยวผมไปวัดขนาดให้ดู แม่ดูวัดขนาด ผมวัดขนาดผมกับต้นไม้ไงว่ามันใหญ่ไหมถูกป่ะเออ ต้นนี้ก็มีต้นหนึ่ง เขาเรียกว่าต้นอะไรวะแต่ดอกมันสวยนะเห็นไหมดอกตรงเนี้ย แม่ตรงนี้ไม่มีดอกด้วยไง ครับผมด้านหน้าที่เราเห็นตรงนั้นน่ะคือทะเลสาบอินยานะครับทะเลสาบอินยานี้ไม่ใช่ทะเลสาบธรรมชาตินะเป็นทะเลสาบที่ขุดในสมัยที่อังกฤษเป็นเจ้าอาณานิคมอยู่นะคือจะทำไปเหมือนที่เก็บกักเก็บน้ำแหละนะเป็นอ่างเก็บน้ำของเขาอ่ะในช่วงหน้าแล้ง นะครับ ส่วนหน้าไทยทะเลสาบอินยาเนี่ย เราจะเห็นอาคารสูงๆนี่เป็นเป็นเป็นโรงแรมระดับห้าดาวนะ ซึ่งจะมองเห็นวิว ในส่วนของทะเลสาบอินยาแล้วก็เมืองย่างกุ้งได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับตรงนี้ ส่วนด้านหน้านู้นก็จะเป็นในส่วนของ เมียนมาพลาซ่าแล้วก็เป็นพวกสำนักงานที่ให้เช่าเหมือนในในเมืองไทยที่เป็นสำนักงานเช่าต่างๆนะครับเป็นตึกสูงๆตรงนู้นนะครับ เวลาตอนนี้ อ่าสิบเอ็ดโมงห้าสิบแล้วจะเที่ยงแล้วร้อนมากนะอยู่กลางแดดเลย แต่คนก็ยังมาเที่ยวกันเยอะนะมาพักผ่อนหย่อนใจกันเยอะอยู่ นะครับ หนุ่มสาวเขาก็จะมาเป็นคู่ๆเขานะ แต่ถ้าธรรมดาเหมือนบ้านเรา ที่นับพบมันน้อยเนี่ยอยู่ในย่างกุ้ง นี่ครับก็บรรยากาศคร่าวๆนะในส่วนของทะเลสาบอียานะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีตรงร้านไอศครีมของไป่ตะโกนแล้วกันครับตอนนี้เราให้ดูบรรยากาศอ่าช่วงเราคือเราได้เดินผ่านแล้วก็ถือว่าเก็บบรรยากาศมาให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับ ว่าทะเลสาบอียาตอนนี้อ่าความสวยงามเป็นไงนะครับ โอเคครับผมไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าร้านแล้วนะครับ ไอศครีมแซนด์วิชนะครับสิงคโปร์ไอศครีมแซนด์วิชนะครับร้านของไป่ทาคนตรงสาขาเมียนมาพลาซ่านะครับซึ่งเป็นสาขาแรกนะครับ อ่าจะบอกบอกเลยครับร้านตรงเนี้ย อ่ามันจะ ถ้าเรามาทางตรงเนี่ยตรงอินยาเนี่ยมันจะมีสี่แยกนะครับ สี่แยกแล้วเราต้องสมมุติว่า เอาง่ายๆถ้าผ่านเมียนมาพลาซ่าเนี่ย มันต้องเลี้ยวซ้าย นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆมาเปิด จี พี เอส ได้ครับใน Google มี Google Map แค่พิมพ์ไปว่าสิงคโปร์ไอศครีมแซนด์วิชนะครับ มันก็ขึ้นแล้วนะครับ มาง่ายครับไม่ยากเราเปิด Google Map เอา นะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับว่า ตอนนี้มีอะไรอัปเดตไหมในอาหาร มิงกะลาบา มิงกะลาบา โอ้ <laughs> ตอนนี้ ไปดับ โอเค ตอนนี้ไฟดับนะ ดูเมนูก่อนมีอะไรใหม่ไหม เขาไม่มีเพิ่มหรอ
อ๋อถ้าเป็นคุกกี้ ห้ามีเพิ่มเหรอ
ไหน อ๋อมีแบบใหม่มีเพิ่มคุกกี้เข้ามาใช่ปะแต่ก่อนเรากินจะมีอ่าขนมปังแล้วก็มี อ่า
เฟอร์
เวเฟอร์เป็นพวกเวเฟอร์เนื้อกรอบๆเนื้อแล้วก็ตอนนี้มีคุกกี้ละเป็นคุกกี้คุกกี้นี้จะบวกอีกหนึ่งพัน
คุกกี้นี่ ผม
โอเค อ่า ไม่เปิดไฟเหรอ ไม่ปั่นไฟอ่ะ เออ now is uh the light is shut shut up light lighting
Oh, we
อ๋อ อ๋อไฟ อ๋อไฟ off อ๋อ
<laughs> Uh,
It's no use I change.
uh, we can use the generator
อ๋อโอเค I see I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  eat here I eat here โอเคเดี๋ยวบอกว่านั่งกินนี่ให้เขาเปิด
if you want to. Uh,
gen นะเหมือนกิตติมศักดิ์เพราะว่าบังคับเปิด gen ด้วย โอเคอ่าเมื่อเอาอะไร อพิเศษ มีสตรอเบอรี่เอาลองลองคุกกี้ดูคุกกี้เลยไม่เคยกินเลย
ผมเอา
อ่า choc chip cookie
Uh, we have no coffee.
อ๋อ choc chip no cookie
Uh, yes, so that uh, you can choose bread or
อ่า
ก็ไม่เอาเอา choc chip แล้วก็เอาเวเฟอร์
charcoal.
อ่า choc chip wafer
Bread or chocolate wafer. Yes, uh, charcoal is
เอออะไรไออีกวันอีกวันนี้เอาสตรอเบอรี่สตรอเบอ รี่คุก
Uh, we have the strawberry also.
อ๋อโอเคอ่ะ
Okay, okay, strawberry is
อ๋อโอเคนะ
yes, yes.
โอเคเอาสตรอเบอรี่คุกกี้
Uh, coffee no.
อ๋อคุกกี้อ๋อคุกกี้มันไม่มียังไงอะไรก็ไม่มี <laughs> โอเควันนี้คุกกี้ไม่มีนะคุกกี้หมด จะกินอันใหม่ซะหน่อย โอเคอ่าไอ
Uh, yes, one way
เด็ดนะ อ่าอ่า chocolate bread or any bread อ่ะ charcoal charcoal bread
Charcoal, yes. Uh, strawberry is charcoal.
charcoal เดี๋ยว อ่าสตรอเบอรี่
Chocolate classical.
โอเคโอเคไอ choc chip with wafer
Yes, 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 yes.
โอเคเดี๋ยวเราสั่งเราสั่งอาหารแล้วนะ ตอนนี้ของของเบิ้มอ่ะจะเป็น choc chip นะครับเวเฟอร์ นะครับของผมอ่ะเอาสตรอเบอรี่แต่เอาขนมปังที่เป็น charcoal ขนมปัง charcoal นะฮะว่าเดี๋ยวดูเป็นยังไง แล้วเราจะนั่งกินในร้านนี่แหละ โอเค
Yes, seven.
โอเคเลย
Yes.
ก็ เวล
It's really hot. <laughs>
มีลูกค้าก็เลยไม่เปิดไฟ
ใช่ ก็คือตอนนี้ไม่มีลูกค้าไฟไฟดับเขาเลยปิด แต่พอเราเข้ามาเราบอกเราเป็นนั่งกินไงเขาก็เปิดเขาก็ปั่น gen ให้นะ เปิด gen ให้ เปิดแอร์ คุ้มไหมเนี่ย กินสามพันห้าร้อยจาน เปิดแอร์ให้เรียบร้อย
จ่ายตังค์ก่อนเปล่า
เออไม่เป็นไร
ทุกทีต้องจ่ายตังค์ก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
အဲ့ဒီချောချစ်ပါယူခဲ့ပါလား
อ๋อ เอาเพ อ่าเพมันนี่
Oh, okay, seven thousand.
อ๋อศูนย์พัน
Yes, one slice.
โอเคโอเคเจ็ดพันเหมือน เดิมราคา
Thirty thousand five hundred.
เดิมเจ็ดเจ็ดพันจาร์ด
Yes.
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ไง charcoal ก็จะเป็นอย่างนี้ขนมปัง charcoal นะ เขามีขายเป็นถุงด้วย charcoal อันนี้ผมสั่งมา ถ้าถ้าอร่อยอาจจะซื้อซื้อซื้อถุงนี้กลับบ้าน เออแล้วซื้อติมก็ได้ซื้อติมเป็นอู้ไม่ได้ไว้ละลายไม่ได้ไอติมละลาย นะครับอันนี้เราพอเปิดไฟปุ๊บบรรยากาศมันก็นะก็จริงๆร้านก็ตกแต่งได้ได้สวยงามนะก็เหมือนเดิมแหละ ที่เราเคยมา ดูบรรยากาศไปในร้าน
คนอยู่ไหน
โอ้โห อย่าถามเลยมาก็เห็นแล้วล่ะ
บอกว่าแฟนๆเรียกร้อง
เผื่อวังเขาจะดูคลิปเรานะเผื่อจะโอเคทักมาในในในคอนเทนต์เรา Hi I'm ไป่ ทาคน โอเคครับอันนี้ที่ที่เราสั่งมาแล้วเนื้ออาหารไอศครีมนะครับตัวนี้ที่เป็น เหมือนเดิมนะครับเขาก็จะใส่กล่องมานะครับ อันนี้คือเป็นภาชนะที่เขาใส่ใส่ถ้าเรานั่งกินที่ร้านนะ เป็นเป็นกล่องเหมือนกล่องสังกะสีอันนี้ อันนี้ผมเป็นขนมปัง charcoal ขนมปัง charcoal ไส้สตรอเบอรี่ ที่นี่สามพันห้าเหมือนเดิมนะครับผมกินเมื่อเมื่อปีที่แล้วหรือกลางปีที่แล้วก็สามพันห้านะคือราคาไม่ได้ขึ้นเลย นะครับก็ราคาเดิม อืม ไอศครีมก็ยังอร่อยเหมือนเดิมครับเพราะเนื้อเขาแน่นค่อนข้างเหนียวและเหนียวเหนียวนะรสชาติโอเค ตัวขนมปัง charcoal ก็นิ่มพอดีเลยอันนี้ถือว่าอร่อย นะครับ โอเคส่วนของเบิ้มก็น่าจะเหมือนแบบแบบแบบเดิมเลย คงคงคงไม่ต้องกินชิมของเบิ้มไม่ไหม <laughs> เบิ้มชิมเองแล้วกัน
จ่ายมา
โอเคมากินกันแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็กินอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาก็ยังราคาเดิมนะ ไม่เปลี่ยนแปลงจากเมื่อปีที่แล้วที่เรามากินนะครับ อันชิ้นละสามพันห้าร้อยจานครับ รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะถามน้องเขาหน่อยว่า ไป่ ทาคนเข้ามาที่นี่บ่อยหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวอุดหนุนกันนิดนึง เออพอเล่านี่
အာသုံး သုံး သုံး
three thousand อันนี้ three thousand นะ โอเค เดี๋ยวเราซื้อ อันหนึ่งโอเค this one สามพัน นี่เมนู เอ๊ะเจสุบา โอเค เดี๋ยวเราจะถามน้องเขาหน่อยว่า ไป่ ทาคนเข้ามาที่นี่บ่อยหรือเปล่าไม่ได้รู้คำตอบสักที มาหรือไม่มา อ่าตรงนี้อ่า owner is ไป่ ทาคน อ๋อ he he is uh come here often อ๋อ so so long time โอเคอ๋อคือเขาไม่ได้เข้ามาบ่อย คือเข้ามาไหมเข้ามา แต่ไม่ได้บ่อยมาก ก็ ถ้าเราจะมาเจอก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ หนึ่งในล้าน โอเค thank you thank you thank you เดี๋ยวมีตู้ปลานะตู้ปลาขายสวยนะเออ in Thailand เนี่ยอ่าไป่ ทาคน is very popular in Thailand Thailand โอเค เออสีสวยนะ เจสุบา เจสุบา โอเค ก็เดี๋ยวเราก็ โอเค วันนี้เราก็ จบคลิปนะครับ การมากินไอศครีมที่ร้านไป่ ทาคนนะครับ อ่า เป็นการอัปเดตนะครับ ก็โอเคครับ ก็ การที่จะมาเจอไป่ ทาคนนี่น่าจะยากนะครับ ถามทางน้องๆเขาแล้วเขาบอกว่านานๆจะเข้ามาทีเข้ามาไม่เข้ามานะครับ แต่นานๆเข้ามาครั้งหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปของการมากินไอศครีมที่ร้านไป่ ทาคนเท่านี้ครับ โอเคครับผมฝาก